สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงคิวในส่วนของตัว Wildtrak นะครับ Wildtrak โปรโมชั่นของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็มีโปร ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โปรผ่อนเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมชุดแต่งนะครับ เป็นโปรโมชั่นของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ตัวนี้เงื่อนไขก็ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นลักษณะ ดอกเบี้ยแบบบอลลูนนะครับ เพราะว่าปีแรกเนี่ยก็คือผ่อนแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ปีถัดไปถึงงวดที่ แปดสิบสี่ นะครับ เดือนถัดไปเดือนที่ สิบสาม ถึง แปดสิบสี่ เนี่ยก็ผ่อนตามเรทของเขานะครับ อันนี้ก็เป็นโปรที่ ทาง Finance เขา ได้ ออกมาให้แคมเปญนี้นะครับ ดอกเบี้ยไม่แพงนะครับ แล้วก็แคมเปญหรือโปรโมชั่นนี้ใช้ได้ ทุกรุ่นของ Wildtrak นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์หกสปีดเอ่อท็อปขับสองท็อปขับสี่อ่าใช้ได้หมดเลย นะครับ ในส่วนของชุดแต่งเนี่ยปกติแล้วเอ่อ จะได้ตามคันนี้เลยนะครับ เป็นแม็กยางเนี่ยขนาด ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นออฟเซ็ตศูนย์นะครับ นี่นะครับ เป็นยางคอสมิกนะครับ เป็นยาง เอ ที Raptor นะครับ แล้วก็แม็กยางนะครับ ก็จะเป็นตัวแม็กของตัวแวมไพร์นะครับ นี่นะครับ คิ้วล้อก็ปกติแล้วก็เป็นคิ้วล้อแบบหมุดอยู่แล้วนะครับ หก นิ้วนะครับ แล้วก็ เข้ากับตัวรถอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าล้อไม่ได้ล้นมากนะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี ปกติทั่วไป แล้วก็มีไฟสามจุดนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้แบบแรกนะครับ โปรเก้าหมื่น เออโปร ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้ทั้งตัว เกียร์ธรรมดา เกียร์หกสปีด เกียร์สิบสปีดของของ Wildtrak นะครับ ของรุ่นนี้โปรนี้นะครับ นี่ถ้าสำหรับใครสนใจ ก็จะแต่งแบบคันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีครอบไฟ มี ครอบฝากระบะท้าย เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ เป็นของฟีดนะครับ แม็กยางอย่างที่บอกนะครับ เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ ยางเป็นคอสมิกนะครับ Raptor เอ ที นะครับ All Terrain นะครับ หรือใครจะเลือกแต่งแบบคันนี้ก็ได้นะครับ โปรโมชั่นเดียวกันนะครับ โปรโมชั่นเดียวกัน ตัวนี้จะใส่ แม็กยางเนี่ย เอ่อ แม็ก แม็กยางจะเป็นขนาด ยี่สิบ แต่เป็นออฟเซ็ตลบสิบแปดนะครับ แต่คราวนี้คงจะแต่งได้เฉพาะแม็กนะครับ เพราะว่าในส่วนของพวกคิ้วล้ออะไรแบบนี้ลูกค้าก็อาจจะต้องซื้อใส่เองนะครับ เพราะว่าตัวแม็กค่อนข้างจะแพงนะครับ เป็น เอ่อเป็นยางคอสดิกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวแม็กจะแพงหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็น แม็กที่เป็นออฟเซ็ตลบนะครับ ออฟเซ็ตน่าจะเป็นลบสิบแปดแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องยกนะครับ เพราะว่าหน้ายางแคบนะครับ ตัวนี้จะเป็น ออฟเซ็ตศูนย์นะครับ ก็ไม่ต้องยกเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ความเว้าของแม็กเนี่ยไม่ไม่ไม่มีไม่มีนะครับ แต่คันนู้นมี นะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ ทัก เข้ามาได้เลยนะครับ ใต้คลิปนะครับ อยากได้ข้อเสนอก็แจ้ง แจ้งมานะครับ เดี๋ยวจะให้ add ไลน์เข้ามานะครับ เพราะว่าลูกค้าก็ไม่ต้องทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับเผื่อมีมิจฉาชีพทักติดต่อเข้าไปนะครับ บอกเราเลยว่าอยากได้ข้อเสนอสนใจแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวทางเราจะทิ้งเบอร์โทรให้ add ไลน์เข้ามานะครับ จะได้ส่งข้อเสนอให้นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Wildtrak นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ โปรโมชั่นของเดือนกุมภาก็เป็นโปรโมชั่น ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เดือนที่หนึ่งถึงสิบสองนะครับ แล้วก็เดือน สิบสามถึงแปดสิบสี่ ก็ตาม rate ของแคมเปญนะครับ อันนี้เงื่อนไขดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ทุกอาชีพ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทักสอบถามเข้ามานะครับ